ครับวันนี้จะมารีวิว
ก็เป็นลูกของบริษัท
อีเวนต์ประจำวันที่ห้ามกราคมครับ
รับช่วงไปตีเกี่ยวกับ ยาเสพยา
สองพันสิบหก ครับ ก็จะมีลูกเต๋าใหม่มาเป็นลูกเต๋าไนโตรครับ
เงียบเถอะ
<laughs> แล้วก็ว่าวร้องอะ
หยุดหยุดแล้ว หยุดมันดีก็หยุดแล้ว
หยุดหยุด <laughs>
เออดีก็หยุดแล้ว
โอเคครับ มีคู่คี่ทั้งสาม
อ่ะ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 
ยังร้องอีกยังร้องอีกก็เบา
อะไร อะไรเว้ย เงียบเถอะ
เงียบเลย <laughs> โอเคครับพร้อมแล้วลุยกันเลย
โอ้นอนหายใจไม่ออก
นอนง่าย
โอ้ ไปอีกแล้ว
ฝรั่ง
เออ
จะไปเลยปะ
เอาอะไรอ่ะ
เปิดตัวมาก็แปด
เอ๊ะเราไปหยิบกระเบื้องอันนั้นมาตรงนี้แผ่นเดียวที่กระเบื้องเบื้องอันพุกอะ
เฮ้เจอกับยุนอาร์
อยู่ตรงไหน
ไม่มีหมวกด้วย
กระเบื้องที่มันหยิบหยิบกันนะ
ครับ
หยิบมาจากตรงไหนอะ
กระเบื้องที่มันเอามาเพ่งทิ้งกันนั่นแหละ
ออกมาก็แปดอีก ไม่ได้อะไรเลย เกียรติครับ โอ้โห หมวกออก
ชอบสีอาบน้ำให้ยังสี
เขาก็แม่นดีเหมือนกันนะ บางเมืองเยอะด้วย
เนี่ยเหรอ
เออลองเอาไปพาดไว้แล้วพอไหม
พาไปไหน
บนเธอบนอ่ะเออนั่นแหละ
โอ้โห ไปในนี่อ่ะ
รักดีเออดีรักดีไหม
มันต้องขาด
ไปใส่ไป
ใหญ่
ใหญ่เยอะไปละ
ครับกันเกาะไว้ก่อนครับ
เยอะไหม
เยอะครึ่ง
ก็ไปสิบ
แน่นอนคนได้ก็
ตัดเมืองซะหน่อยเอาไม่ถึง
การที่สิบเลยนะ
เออ ต้องว่ามันไม่ไป
เนี่ย
ติดคนหมดที่บ้านเนี่ย
เออคนแล้ว
ไง
ยาวสิบเอ็ดสิบสองลองดู โอเคสิบเอ็ด
ไอ้นี่เดียวเลย
ต่อไปก็ตัดไปอย่างนี้นะก็สวย
แต่ว่าเลี่ยมดี
เออเรื่องอยู่ ไม่ถูกขาดด้วย
งานนี้มีเจ็บแล้วครับ
ไม่ขึ้นเลย
เพราะว่าที่เก่ามันเป็นรูปไปบ่อเลย
เออ
ใจมาใจมา
แล้วแล้วถ้าที่ต่างมาเอารันรันรันเสียบเข้าไป
ปีกเรากลางแล้ว
หมุนได้บุญเลย
เอาไหน
โอเคได้เมืองอยู่
หมุน เออ
รู้สึกว่ากดคู่คีย์จะเพี้ยนเพี้ยน
เอาไลเตอร์ห้อยห้อยก็ได้ห้อยเอา
เนี่ยเหรอ
เออ
ดูเล็ก
กัดดวง กองราคา
ไปแล้วก็ได้
ได้เปรียบอยู่
เล็ก
ถอยมั่วๆไปที
แผ่นใหญ่มันจะใหญ่กำลังดี
ลองกดใส่ดูดิกดใส่
อืม
เรียนได้แบบเลย
ในกรุงเทพไปแล้วอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้
สามสาม
ตามไปเอา โอเค เก้า กดเคเจ็ดกับเก้า โอเค ได้ละสามหลังด้วย แลนด์มาร์คด้วย
เนี่ยแบบนี้สวย
ใช้ดีกว่าครับ มันแพง
ใครจะไม่ไปไหนแล้ว
ที่ชนก็ได้ปะ
ชนไม่ได้นะตรงนี้
ชนเหล็กหรือชน
ชนเหล็ก ไม่ได้ชน
มีช่องว่างนะ
มีช่องว่างเข้าไม่ได้เพราะไอ้นี่มันใหญ่
ชนตึ๊บเลย
เอาเดินสิลูก สิบสองไปครับ
มีชนข้างหน้าที่กระโดด
โอ้ว่าแล้วเชียว ออกเก้า
แต่ถ้าว่าเราตัดพอดีมันก็ไม่กระโดด
เออใช่
นั่นแน่
เยี่ยมเลย
ใช่ปะ
โอเคครับ ออกมาได้เมืองอยู่ เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตือนเขาแล้ว กดดันเขาไปก่อน
ไม่มองเลยปูเบื้องไหน
อืมโอเค เนี่ยเราตัดตรงนี้
เบิ้ลสี่เบิ้ลสองเลยครับ
ฟ้าลงนี้ไปหน่อย
โอ้โห มาได้ไงเนี่ย โอเค สิบสอง
ตอนนี้คือ
ชอบนี่สิ คู่ขี้มีเยอะดีครับ ผมชอบตรงนี้แหละ
ใช่ตรงนี้ต้อง
เราก็จะจบแบบง่ายๆครับ
ต้องมีช่องว่างมันใส่โก้ใส่โก้ใส่โก้
ครับ
ก็ฟ้านี่ตรงกลาง
ก็สวยดีนะลูกเต๋าลูกนี้
อันนี้มันขึ้นไม่ได้เหรอ
อย่างเงี้ยขึ้นได้
ถ้าชนแล้วเราก็ตัดเสมอหน้านี่ไง
อ๋อ
เนี่ยหน้า
เอาแค่ชนเสาใช่ปะ
ครับ โดยรวมก็ดีอยู่นะครับ เวลาซื้อจะแถมตั๋วรูเล็ตเพชรกับทองอะครับ ก็โอเคอยู่นะ ถ้าใครหมุนได้พันเพชรอะไรอย่างเงี้ย เหมือนซื้อลูกเต๋าฟรีอะครับ
ตัดตรงนี้ถ้าไม่มีกระโดดมันไม่กระโดดแล้ว
ก็เข้าท่าดีเหมือนกัน
ไอ้นี่มันกระโดดเพราะมีเนื้อที่เพิ่ม
ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอดีไก่ครับอีกตัวหนึ่งนะ
แต่ถ้าว่าตรงนั้นปั๊บมีข้างตลอด
<laughs> ที่ผม สร้างไว้นานแล้ว
ดันให้เสมอเลย
ยังพอมีของบ้างฮะ
ตัดเสมอเป๊ะเลยนะ
เออเนี่ยติดแล้ว
ส่วนอีเวนต์ครับ ก็จะเล่นชนะแบบลาย
เอาเหลี่ยมสวยๆด้วยนะ
victory ครับ ก็จะได้ตัวทองครับ รูเล็ตทอง
ด้านใต้เนี่ยพา
ชนะ tourism หรือคูณห้า ชนะแบบเกาะครับ ได้ตัวเพชร
ยาวเลยนะ
แล้วก็เล่นสามรอบครับ
เออตัดให้เสมอ
ก็จะมีสิทธิ์ได้รางวัลอีก ครับ
เออ
ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็
ตัดเสมอเลย
จบรายการทดสอบ แล้วก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ